อย่าลืมกดติดตามนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ อยู่กับบุหงาพาเพลินนะคะ วันนี้มาทานข้าวแบบง่ายๆนะคะ กลับมาจากจับปลานะคะ ตอนนี้ 10 โมงแล้วแหละ <laughs> นะคะ เดี๋ยวมาทานข้าวด้วยกันกินแบบง่ายๆนะคะ นี่จะเป็นน้ำพริกนะคะ แถวบ้านเรียกจรั๊วะโดง ก็คือเราใส่กะทิมะพร้าวไปด้วยนะคะ จรั๊วะโดงนะคะ นี่ แล้วก็จะมีไก่ย่างด้วย อันนี้มากินบ้านพี่สาวนะคะ วันนี้แล้วก็ข้าวหอมใหม่ๆเลย เป็นข้าวของปีใหม่ มืออาจจะดำนิดนึงนะคะ เมื่อกี้ไปนามาอ่ะ โอ้ หอม ก็จะมีผักสลิดต้มนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกัน ผักสลิด มาทานด้วยกันนะคะ ขออนุญาตกินด้วยมือกับมือเลยนี่แหละ นี่นะคะ ผักสลิด ไม่ใช่ปลาสลิด ผักสลิด โอ้ น่าจะหวานนะคะ มาค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ เริ่มต้นเราก็ต้องชิมจรั๊วะโดงก่อนนะ ก็จะใส่มะพร้าวนะคะ กะทิมะพร้าวสดเนี่ย จะเป็นน้ำพริกปลาทูนะคะ แล้วก็ใส่กะทิมะพร้าวนะคะ ก็ทำการคั่วกะทินะคะ ให้แบบมันง่วนเลย แล้วเราก็ค่อยใส่น้ำพริกที่เราตำเนี่ยไปคั่วไปผัด อร่อยหอมนะคะ โอ้ เฮ้ย หวานมากเลยอันเนี้ย ผักสลิดอร่อย มีไก่ย่างด้วย ตอนแรกว่าจะทอดปลาก่อนนะคะ แต่พักเหนื่อยก่อนนะคะ แล้วก็ให้เขาได้คายดินคายอะไรนะคะ สักช่วงเย็นค่อยทอดนะคะ เอาไว้เป็นมื้อเย็น ตอนนี้ 10 โมงกลับมาหิวข้าวแล้ว ในวัน ตรงนี้มันกินได้ไหมเนี่ย
กินได้หมด
ฮะ ได้หมดเหรอ
หวานนิดเดียว
ข้างในมัน วันนี้ได้กินข้าวใหม่ด้วยนะคะ ก็มีปลาทอด ข้าวใหม่ปลามันเนาะ มันหวาน กินกับมือได้อรรถรส ไม่ยัง อันนี้จรั๊วะโดงที่ชายชอบกินนะ ถ้าได้ผักแว่นผักอะไรเข้ามาเลย เข้าทุกอย่าง อร่อย ไก่ย่าง มันจะมีความแบบหนึบ ข้าวใหม่มันจะอร่อยอะค่ะ ปั้นได้เลยอะ ผักสลิดนะคะ ข้าวเปื้อนด้วย อ่ะ เดี๋ยวลองดูผลเล็กนะ เนื้อหนาหวาน